ลินแพมาแล่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ
เป็นบ้านสวนของคุณปู่ครับ คุณปู่ได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้นั่นไงคุณปู่ นะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะครับ ตามพระเจ้าอยู่หัวรอเก้านะครับอ้าวไอเทนวิ่งลูกร้อนมันร้อนลูก วิ่งกลับมานี่มันร้อนวิ่งน้องไอรีนเราไปดูครับพืชเศรษฐกิจกันดีกว่า นี่ไงใบกระท่อมครับ เราล้อมไว้อย่างนี้เลยกันวัชพืชนะครับกันคนมาเด็ดใบนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เราอนุบาลไว้นี่กล้วยมะพร้าวเราก็มีโรบัสต้าทุเรียนเราก็มีอ่ามาดูครับอ่าเราอนุบาลไว้เราคุมไว้นะครับเพื่อนๆครับ
หนึ่งไร่ของเราครับใช้ได้อย่างคุ้มค่านะครับ โอ้โหร้อนสุดๆบ้านสวนนะครับร้อนสุดๆ
ปู่ครับปู่ปู่ตัดหญ้าอยู่นะครับโอ้ย อาม่าครับอาม่าพาเดินชมสวนครับ ไปดูมะม่วงนะครับ โอ้ยเหมือนเดินพาเหรดอะร้อนชิบเป๋งครับ นี่บรรยากาศบ้านสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณปู่